วันนี้เรา มาเข้าเนื้อหาสาระ ธรรมะของโพชฌงค์เจ็ดนะ เออคำว่าโพชฌงค์เจ็ด คือธรรมะเพื่อคลายทุกข์เพื่อความดับทุกข์เพื่อนิพพาน เป็นธรรมะสูงสุดของพระพุทธเจ้าของเรา ในในหมวดโพชฌงค์เจ็ดนั้น ก็จะมีองค์ประกอบด้วยอานาปานสติสติปัฏฐานสี่ ถึงได้ยกระดับมาที่โพชฌงค์เจ็ด นี่คือการปฏิบัติที่จะบรรลุธรรมจริงก็เป็นเช่นนี้ต้องเกิดขึ้นอย่างนี้ มันต้องควบคู่กันไป นะถ้า เราจะยกอย่างใดอย่างหนึ่งมาไม่ได้ ไม่ได้นะเพราะว่า เราจะไม่เข้าใจเลย ที่จริงแล้วเนี่ยนะ ของพวกเราเนี่ยวิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดาน นะก็คือเราใช้อานาปานสติ เป็นหลักอยู่แล้ว นะคือหายใจเข้าหายใจออกเข้ารู้ออกรู้เข้ารู้ออกรู้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไร เรามากำหนดเป็นผู้รู้ก่อน นะนี่คือลักษณะของโพชฌงค์เจ็ดจะเกิดขึ้นได้เราต้องขับเคลื่อน ขับเคลื่อนอานาปานสติให้มากขึ้น นะจนยกระดับสติปัฏฐานสี่เกิดขึ้นคือกายเวทนาจิตธรรม คือเราอยู่กับลมหายใจมากเข้ามากเข้ามากเข้า ลักษณะของเราก็คือ มันจะมีสภาวะที่ ความรู้สึกภายในเรา กายเวทนาจิตธรรมมันก็จะเกิดขึ้น เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไป โดยที่เราไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรทั้งสิ้น เพราะธรรมะนี่คือธรรมะยกระดับเอง เป็นธรรมะชั้นสูง เพราะว่าวิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดาล เราใช้ลมปราณใช้ลมหายใจขับเคลื่อน ทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆความรู้สึกทางกายเราก็เห็น ลมหายใจเข้าออกก็เรียกว่ากายเห็นกาย บางทีนี่เราเรามีการโยก โยกตัว เพื่ออะไรเพื่อขับเคลื่อนเหมือนเหมือนอารมณ์เข้าเราไม่ได้หายใจธรรมดาเบาๆไม่ใช่เราหายใจเข้ายาวๆลึกๆถูกไหม แต่หายใจเข้ายาวๆลึกๆค่อยๆทำค่อยๆทำ ยาวสุดๆสุดๆแล้ว เหมือนเราเหมือนเราเติมลม เติมลมจักรยานเติมลมในรถยนต์ก็เรา ที่เราใช้ มันก็โชกลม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  นะพอเราทำไปเช่นนี้เรื่อยๆนั่นแหละคือสภาวะที่เราเห็นกาย ทีนี้นี่ ในเมื่อกรรมมันแสดงออกมันก็จะมีความรู้สึกคือมีความ ทางกายเราก็จะมีความเจ็บปวด มีอาการมึนชาขึ้น นี่คือมันจะเกิดขึ้นกับพวกเรานะบางทีมันจะเจ็บปวดขึ้นมาทางกายของเรา เออนี่คือความทรมานทางกายมันจะเกิดขึ้น เออแน่นอนแหละ เออคนทั่วไปก็จะทางจิตก็จะมีความทุกข์เกิดขึ้นทันที เออ นี่คือคนใหม่ๆนี่จะมีความทุกข์ เวทนาเกิดขึ้นเห็นไหมเราจะเห็นเวทนาจิตของเราก็ไปจับที่เวทนา แล้วก็จะเห็นจิตที่มันลังเลสงสัย ที่มันคิดใช่ไม่ใช่คิดโน่นคิดนี่คือดูดูดู ดูภายในนะไม่ได้คิดออกข้างนอกนะ คือความลังเลสงสัยที่มันเกิดขึ้นอะไรมันเกิดขึ้นกับเรามันเป็นอะไรมันเป็นยังไง ไอ้ตรงนี้มันมันมันอยู่ภายใน เพราะอารมณ์อารมณ์เป็นหนึ่งมันจะรวมตั้งแต่อยู่ในอานาปานสติแล้ว มันถึงจะยกระดับมาสติปัฏฐานสี่ได้ มองให้เห็นนะตอนนี้นะ นั่นเห็นกายเห็นเวทนาเห็นจิตนะ แล้วก็เห็นธรรม ในการเห็นธรรมของเราเนี่ย นะเราคือเห็นสภาวะที่มันเกิดขึ้นกับเรา แล้วเห็นหน้าที่ของกายกับจิตที่มันทำงานร่วมกัน นะนี่คือคือเราจะเห็นการการทำงานของมัน ทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันจะทำงานร่วมกันเห็นกายกับจิตที่มันทำงาน พอเราเป็นผู้รู้นี่เราจะเห็นกายเคลื่อนไหว เราจะรู้ว่าอ๋อกายกำลังเคลื่อนไหวอยู่ จิตอีกดวงหนึ่งมันทำหน้าที่แทน เราก็จะเห็นนี่หมายถึงว่าเราแยกกายจิตออกจากกันแล้วนี่คือวิชา วิชาที่ พวกเราปฏิบัติกันซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ ขั้นตอนตอนนี้เขาเรียกว่าสมถะ มันเป็นสมถะที่กล่อมจิตให้สงบให้เย็น ให้มันอยู่กับอยู่กับอานาปานสติอยู่กับสติปัฏฐานสี่อันนี้เรียกว่าสมถะข่มมัน ข่มมันด้วยลมหายใจแล้วมันก็ยกระดับมาที่ความเจ็บปวดมันเกิดขึ้น อันนี้คือมันจะเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนแล้ว มันจะเริ่มยกยกระดับนะ กายจิตมันจะแยกกันออก นะมันจะเห็นการทำงานของกายกับจิต นี่ พอเราอยู่กับสติปัฏฐานสี่มากเข้านี่ นั่นจิตเรา มันก็จะยกระดับมาเป็นสติ สัมโพชฌงค์ สติสัมโพชฌงค์หมายถึงว่าเรามีความทุกข์มากๆเนี่ยพอเราความทุกข์เจ็บปวดรวดร้าวมากๆมึนชามากๆทรมานมากๆขึ้น เนี่ยอันนี้แหละ เราเรียกว่าสติสัมโพชฌงค์มันเริ่มเกิด มันเกิดขึ้นกับเราแน่นอนล่ะเพราะมัน มันเจ็บปวดมากเห็นทุกข์มากๆขึ้น เนี่ยเพราะเรา พอเห็นทุกข์มากเข้ามากเข้ามาเข้าเนี่ย เนี่ย มันก็ต้องหาทางออกของทุกข์นั้น เราไม่ใช่ผู้หาทางออก แต่ดวงจิตอีกดวงหนึ่งอ่ะ มันจะหาทางออกของมันเอง เออมันจะมาบังคับกายของเราเอง เราเป็นดูมันเฉยๆเพราะบอกแล้วว่าให้พวกเราดูเฉยๆอย่าไปใส่ใจมันเราอยู่กับลมอย่างเดียว ฟอกลมให้อย่างเดียวใช้ลมอย่างเดียวเคลื่อนไป อยู่กับลมหายใจอย่างเดียวเราอย่าไปใส่ใจ เออเพราะกระบวนการแห่งกรรมบันดาลหรือว่ากฎเกณฑ์แห่งกรรมทั้งหลายของสัตว์โลกเนี่ย ที่เป็นไปอ่ะ มันจะเข้า ดวงจิตเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือจิตใต้สำนึกเนี่ย มันจะมาควบคุมการทำงานของ ของร่างกายของเราเองเพราะว่าคลังสมองมันเริ่มจะเปิดรับ จิตดวงนี้ ที่จะมาควบคุมระบบร่างกายเราทั้งหมด เนี่ยมันก็จะทำให้เราเจ็บปวดรวดร้าวแล้วมันก็จะหาเรียกว่าลีลาท่าทาง หากลไกแห่งการชำระหนี้กรรม พวกเราต้องมองพิจารณาเนี่ยตรงนี้ เออโดยการอะไร มันจะหาท่าของมัน หาลีลาของมันหาธรรมของมันหน้าที่ของมัน นี่ที่ที่มันจะทำอะไร เออเราเราทำกรรมอะไรไว้ในอดีต เนี่ยอย่างเช่นเราฆ่าฆ่าปูฆ่าปลาก็ดีเออ ตรงนี้แหละมันก็จะมาทำทำร้ายเราเองทำร้ายตัวเอง อย่างเช่นตีอกชกตัวมั่ง ทุบหัวตัวเองมั่งหรือตบขาตัวเองมั่ง อันนี้เขาเรียกว่า มัน มันกำลังค้นหา ค้นหาคือมันจะโยกโยกตัวของมันเอง เนี่ยหรือไม่ก็เป็นเสียงร้องเสียงอะไรต่างๆออกมา นี่เขาเรียกว่าแสดงกรรม กายกรรมวจีกรรมมันก็จะเริ่ม เริ่มแสดงเองโดยอัตโนมัติ นี่แหละก็เรียกว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ค้นหาเฟ้นหา หาธรรมหาหน้าที่ ที่ ที่มันจะก่อการแสดงขึ้น พอมันได้ หน้าที่มันแล้วนี่บทบาทหน้าที่ของมัน หรือว่า มันได้ท่าของมัน ได้กรรมของมัน เออมัน ได้ท่านี้แล้วนี่ มันก็จะอยู่กับท่านี้ตลอดไป เอออย่างเช่นเราตีตีขาตัวเองเนี้ย มันก็จะตบปุ๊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 บอย่างนี้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็จะทำอยู่แค่นี้ เออหรือมันจะทุบหัวอะไรอยู่ปุ๊บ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 อยู่อย่างนี้นี่ หรือมันจะทำอะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นร้องเสียงเป็ดเสียงไก่ก็แล้วแต่มันก็จะร้องอยู่มันจะทำอยู่ท่านั้น เหมือนคนบางคนก็มือหงิกมืองอ เออปากปิดปากเบี้ยวมันก็ไปเรื่อยๆอยู่แค่นี้มันจะอยู่แค่นี้ นี่เราก็เรียกว่าวิริยะสัมโพชฌงค์เกิดขึ้น วิริยะคือความเพียร ไร้เจตนาไม่มีใครเราที่จะมานั่งตีขาตัวเองตีหัวตัวเอง อันนี้เราเรียกว่าเป็น automatic แห่งความเพียร เนี่ยความเพียรเช่นนี้เราไม่มีเจตนาจะไปนั่งเพียรเอง เออเป็นกฎเกณฑ์แห่งกรรมหรือว่าธรรมะ เออวิริยะสัมโพชฌงค์มันเกิดขึ้นเอง จนกว่า เจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมกับเรา นะมันก็จะจางคลาย นี่คือเรียกว่าใช้กรรมเขาหมด ชำระหนี้กรรม หมดแล้วนี่ มันจะเกิดปิติสัมโพชฌงค์ขึ้น อ่าคือน้ำหูน้ำตามันไหลออกมาแล้วก็เกิดขนลุกขนพองหรือสภาวะที่มัน เริ่มเบา เริ่ม เริ่มคลายออกจากทุกข์ อันนี้เราเรียกว่าปิติสัมโพชฌงค์มันเกิดขึ้นกับเรา พอผ่านจากปิติสัมโพชฌงค์แล้วเนี่ยมันก็จะเกิดปัสสัทธิ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์เนี่ยมันจะเป็นอาการสภาวะที่มันโล่งโปร่งสบาย คือคลายทุกข์แบบ สิ้นเชิงเลยไม่มีอะไรอีกแล้ว เออคือมันดับทุกข์ไปเลย อ่านี่คือเรียกว่าปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ มันเป็นไปเองโดยอัตโนมัติเหมือนเรา เหมือนเราออกจากศาลเนี่ย เหมือนเราออกจากห้องข้อสอบใหม่ๆที่เราเข้าทำข้อสอบเสร็จใหม่ๆ อันนี้คือสภาวะปัสสัทธิของจิต เหมือนเราคดีเราสิ้นสุดแล้วนี่ โอ้มันเหมือนยกภูเขาออกจากอกอันนี้แหละคือมันเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ อ่าคือนี่เขาเรียกว่าคลายทุกข์คลายทุกข์ออกมาแล้วทุกข์มันจางคลายมันมาว่างโล่งโปร่งสบาย นี่ปัสสัทธิเกิดขึ้นปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ได้เกิดขึ้นแล้วกับเรา เนี่ย พอยกระดับไปอีกคือเราเสวยสุขมากๆเข้าเนี่ยอยู่กับความสุขพอมีความสุขเนี่ยจิตมันก็จะตั้งมั่นอยู่กับความสุขนั้น มองออกไปละพอมันโล่งโปร่งไปโปร่งสบายแล้วมันก็จะนั่งสมาธิมันก็จะนั่ง เออมันจะเป็นอยู่ที่ท่าสบายสบาย อันเนี้ย อันนี้เราเรียกว่า สมาธิสัมโพชฌงค์มันเกิดขึ้นจิตมันจะตั้งมั่นอยู่อารมณ์เดียว เออคือความสุขอย่างเดียวเลยล้วนๆเลยอยู่กับความสงบอยู่กับความเย็น นะ ทีนี้ออกจาก เพราะมัน สวยสุขมากเข้ามากเข้า จนสุขหายไป สุขหายไปทุกข์หายไป เออมันไม่ไม่ได้ไม่ไม่มีเวทนาละ มันเป็นความสงบเป็นความเย็นความสบาย เออไม่มีสุขไม่มีทุกข์เกิดขึ้น อันนี้แหละเขาเรียกว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์ มันเป็นอุเบกขาคือวางเฉย สุขไม่มีทุกข์ไม่มีเพราะมัน มันเสวยสุขมากๆเข้ามันก็ เราไม่ได้มองว่าสุขแล้ว เออไม่ได้มองว่าสุขว่ามันมองว่าเย็นสบาย เป็นความเย็นสบายอันนี้เราก็เรียกว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์ นะ แล้วเราก็ยังอยู่กับลมหายใจของเรา สักพักใหญ่ๆ เออ มันก็จะเกิดสภาวะแห่งกรรมใหม่ขึ้นมา ที่เราเนี่ยเรียกว่าเจ็บความเจ็บปวดจะเกิดขึ้นมาใหม่อีก อันนี้คือรอบใหม่ของโพชฌงค์เจ็ดจะเกิดขึ้น แล้วคำว่าโพชฌงค์เจ็ดก็คือเราต้องเห็นทุกข์ก่อน เราต้องมีทุกข์มากๆก่อน เออเราถึงใช้วิชานี้บอกว่า หนีเสือปะจระเข้ เป็นธรรมะเห็นทุกข์ดับทุกข์เห็นสุขดับสุข เออ เห็นทุกข์แล้วดับทุกข์ ทุกข์ดับสุขมันเกิดแน่นอน เพราะความสุขก็คือทุกข์มันหายไปนั่นเอง อันเป็นปกติอยู่แล้วนั่นแหละ แล้วก็ต้องดับสุขอีก นี่เราเรียกระบบของโพชฌงค์เจ็ด เออเราทำอย่างนี้หลายรอบเข้าหลายรอบเข้าหลายรอบใช้กรรมไปเรื่อยใช้กรรมไปเรื่อยหรือว่าอยู่กับสมาธิแบบนี้อยู่กับการเจริญภาวนาแบบนี้ ตรงนี้แหละพระเจ้าถึงบอกว่าอยู่กับ โพชฌงค์เจ็ดนะถ้าทำให้มากขึ้น จะเกิดปัญญาวิมุตติหลุดพ้น นี่คือทางสายตรงแล้ว ทางสายตรงของเราเลย แล้วของพระพุทธเจ้าด้วยไม่ใช่ของเราอย่างเดียว เพราะมันเป็นการเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ แน่ที่บอกว่าหนีเสือปัจจระเข้เดี๋ยวอธิบายเพราะว่าหนีเสือปัจจระเข้ให้พวกเราฟัง เพราะเป็นระบบของโพชฌงค์เจ็ด ระบบโพชฌงค์เจ็ดนี่ นี่คือสภาวะที่มันเกิดขึ้น เพื่อทำความเข้าใจกับพวกเรา นะก็เหมือนเราได้ยินเสียงเสือ เออเราอยู่ในป่านี่ เราได้ยินเสียงเสือ เออ เรากลัวเสือ เราก็ต้องหาทางอันนี้แหละพอกลัวเสือเนี่ย สติสัมโพชฌงค์มันย่อมเกิดขึ้นแล้ว แล้วสติอัตโนมัติ เพราะเสียงเสือทำให้เรากลัว